สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอังคารครับที่ 28 นะตุลาคมปี 2568 เวลาครับ 3:25 น.นะครับมาพบกันอีกหนึ่งวันสำหรับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์ BM 4 Convo เป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างปื๊ดครับ ก็ดึกแล้วนะยังไม่นอนนะครับพอดีผมรอข้าวอยู่ นะระหว่างรอข้าวนะฮะ ก็เอาอีกหนึ่งคลิปครับนะฮะเกี่ยวกับ ข้อมูลรถยุโรปนะครับที่เราทำกันประจำแล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเราก็อยากจะบอกให้ FC ได้รับทราบกันนะท่านที่ติดตามเราอยู่นะครับแล้วก็กดถูกใจทุกครั้ง นะก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นข้อมูล ทั่วไป แล้วก็เป็นข้อมูลค่อนข้าง จะว่าเชิงลึกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะในบางคลิปนะก็ล่อแหลมนะครับเวลาท่านเข้าไปก็อาจจะไปผิดทาง นะหรือเสียเงินไปโดยที่ ทิ้งน้ำนะครับทำนองนั้นวันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างบ้างนะฮะเพราะว่าผมเน้นไปทางเครื่องยนต์ซะเยอะแล้วกับแอร์นะครับก็วันนี้ช่วงล่างนะมีตัวอย่างมายกตัวอย่างให้ท่านดูสักหนึ่งคู่นะฮะ เป็นเหล็กกันโคลงนะหรือที่เราเรียกกันว่าลูกหมากกันโคลง นะครับนะถ้าเหล็กกันโคลงก็จะเป็นตัว C ยาวๆนะเหล็ก เส้นสักประมาณหัวนิ้วโป้ได้นะความใหญ่ก็จะวิ่งนะเขาเรียกว่าเหล็กกันโคลงที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับช่วยในการเข้าโค้งไม่มีได้ไหมครับไม่ได้นะฮะในล้อคู่หน้าไม่ว่าเบนซ์ BM รถแทบจะทุกยี่ห้อเลยครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือรถจีน นะครับก็จะมีเหล็กกันโคลงคู่นี้นะฮะที่ช่วยพยุงนะหรือช่วย ในการระบบการทรงตัวหรือการเข้าโค้งนะครับนะช่วยกดนะให้ปีกนกเนี่ย นะติดถนนอยู่ตลอดเวลานะครับในกรณีเราเลี้ยวโค้งไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาไม่ว่าจะเลี้ยวโค้งแคบหรือโค้งกว้างใช้ความเร็วสูงหรือต่ำ นะครับเหล็กกันโคลงนะฮะที่เป็นลูกตัวซียาวๆนะจะช่วยกดปีกนกให้ กดให้ดุมล้อเนี่ยหรือลูกล้อเนี่ยติดกับพื้นถนนไว้ นะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้าย นะเราเลี้ยวซ้าย นะ รถก็จะ ถูกแรงเหวี่ยงก็จะไปด้านขวา นะล้อด้านซ้ายก็พยายามจะยกขึ้นออกจากถนน แต่ล้อด้านขวาปีกนกด้านขวาจะถูกกดด้วยน้ำหนักตัวรถและแรงเหวี่ยงเพราะเราเลี้ยวซ้าย นะตัวเราจะไปในทิศทางตรงกันข้ามก็คือเราเลี้ยวซ้ายแรงเหวี่ยงจะไปทางขวา ถ้าเราเลี้ยวขวาแรงเหวี่ยงจะไปทางซ้ายเพราะฉะนั้นไอ้เหล็กกันโคลงตัวนี้เนี่ยจะช่วยกดไว้ ในกรณีที่น้ำหนักตัวรถเนี่ยไปทางขวาสมมุติเราจะเลี้ยวซ้าย แรงเหวี่ยงก็จะไปทางขวา ฝั่งขวาของรถก็จะยุบตัว นะ ยุบตัวตัวถังก็ไปกดกับปีกนกปีกนกก็กดล้อให้ติดกับพื้นไว้แต่ส่วนอีกข้างหนึ่งมันจะต้องเอียงขึ้น ยกตัวขึ้นนะลูกล้อนี้ก็จะลอยบนผิวถนนนะครับถ้าเกิดว่าเจอต่างระดับ ที่เป็นลูกคลื่นหรือเป็นบ่อเป็นหลุมทางต่างระดับไม่เรียบ นะหรือเป็น หลุมเป็นบ่อเหมือนถนนบ้านเรามันก็จะเกิดการเด้ง นะหรือการยกตัวขึ้นนะไม่กด เท่าที่ควรเพราะว่าด้วยน้ำหนักของสปริงที่กดกับตัวโช้คทำให้หนืดแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดอาการลอยได้เพราะฉะนั้น ไอ้เหล็กกันโคลงตัวนี้เนี่ยที่ข้างหนึ่งถูกกด ติดกับพื้นถนนอีกด้านหนึ่งมันจะช่วยกดให้ปีกนกเนี่ย มีองศาที่หรือมีแรงกระทำให้กดปีกนกลังไว้ แต่คุณสมบัติมันก็จะยืดหยุ่นตัวได้ นะเหมือนสปริงเพราะว่าเหล็ก กันโคลงก็เป็นเหล็กเป็นเหมือนกัน นะคุณสมบัติเหมือนกับสปริงมันสามารถเอี้ยวได้โดยที่มันไม่หัก นะคือจับด้านหนึ่งเอี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งจับด้านหนึ่งเอี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้มันไม่หักเพราะนั้นมันเหมือนสปริง มันสามารถ ยุบตัวและ soft ตัวได้นะคือยุบตัวและคืนตัวยุบตัวและคืนตัวเพราะฉะนั้นมันจะกดข้างหนึ่งไว้นะจึงเรียกเหล็กว่าเหล็กกันโคลงเพราะฉะนั้นในเบนซ์เนี่ยส่วนมาก ที่ท่านดูตามรีวิวกันแล้วเนี่ยจะเส้นหนึ่งแพงมากเป็นหมื่น เวลาเราซื้อยางหมอนกันโคลงคู่เดียวเนี่ยเขาจะขายทั้งเส้นมาเลย นะในรุ่นใหม่ๆเพราะฉะนั้น เราเนี่ย นะครับ จะซื้อ ยางหมอนกันโคลงคู่เดียวเนี่ยถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยก็ลูกหนึ่งประมาณสัก เต็มที่ก็100 บาท2 ลูกก็200กลายว่ามาอยู่ในรถเบนซ์เนี่ยเขาไม่ขายยาง นะถ้าไปที่ศูนย์บริการใหญ่เขาจะยกทั้งเส้นมาเลย พร้อมยางหมอนมาด้วยยางหมอนก็ทำให้ยึดกับจะซีไว้ นะหรือยึดกับ subframe ไว้ นะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะ subframe ก็คือแพหน้านะที่เราเรียกว่า subframe นะ subframe ก็จะยึดอยู่กับตัวถัง อยู่กับตัวถังที่ครอบรถไว้หรือจะซีรถนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อก็จะเสียเงินเยอะนะครับนะส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ยึดอยู่ข้างของเหล็กกันโคลง นะครับถ้าเราบอกเราต้องการเปลี่ยนเหล็กกันโคลงเขาก็จะไปเปลี่ยนตัวยาวๆเป็นรูปตัว C ที่ผมบอกฮะหนาๆแต่ถ้าเราบอกว่า เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงมันก็คือตัวนี้แหละครับ นะแล้วแต่ถ้าข้างหลังมันจะสั้น ข้างหน้ามันจะยาวยาวสั้นยาวน้อยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ทำหน้าที่ยึดไว้กับตัวโช้ค นะครับด้านล่างจะยึดกับเหล็ก กันโคลง ส่วนจุดด้านบนเนี่ยจะยึดอยู่กับกระบอกโช้คไว้ด้านข้างของกระบอกโช้ค นะครับถ้าในเบนซ์ใน BM ก็เช่นกันเพราะฉะนั้น โช้คไปทำให้ยุบตัว นะโช้คท่อนล่างมันก็ติดกับดุมดุมก็ติดกับล้อถ้า ล้อมีการ ยกตัวขึ้นยืดขึ้นยุบลงยืดขึ้นยุบลงก็หมายความว่า ลูกหมากกันโคลงก็ต้องตามไปด้วย นะเพราะฉะนั้นมันจะแรงกระทำก็จะมาที่เหล็กกันโคลงด้วย นะไปในเส้นเดียวกัน นะขณะที่เราตกหลุม นะเบื้องต้นนะถ้าขึ้นหลังเต่าตามหมู่บ้านหรือถนนไม่เรียบดังโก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 ให้ดูตัวนี้ไว้ก่อนเลย นะสันนิษฐานว่าให้ดูคู่นี้ไว้ก่อนนะแต่ทีนี้ดูยังไงครับเวลาไปให้ช่างขึ้นลิฟต์ บางทีเอาเหล็กงัดยางงัดก็ไม่เจอช่างเอามือโยกล้อก็ไม่เจอ ง่ายนิดเดียวครับวิธีการถอดออกมาครับ นะเป็นน็อตเบอร์16บางคันก็เบอร์15นะ2ตัวครับ ถอดมาทั้งท่อนแบบนี้เลยครับ ถ้านะไอ้ช่างเขาถอดมาแบบนี้เลยถ้าช่างเขาไม่รู้นะเขาโยกล้ออ๋อไม่เป็นไรครับพี่ไม่เห็นดังอะไรเลยไม่เจอปัญหาเลยแล้วก็ปล่อยรถเรามา คิดค่าบริการด้วยยกเช็ค ก็ไม่เจอนะไม่ได้นะในรถยุโรปต้องถอดออกมาดูครับนะเพราะว่าเหล็ก หรือปีกนกต่างๆมันขึงกันอยู่ ความที่มันขึงกันอยู่แสดงมันรั้งกันอยู่มีแรงดึงกันอยู่มีแรงยื้อกันอยู่ให้เราไปโยกล้อนะเช็คลูกปืนเช็คว่าล้อสั่นไหม นะหรือเอาเหล็กงัดยางไปงัดบางทีไม่เจอปัญหาเพราะฉะนั้นต้องให้ถอดมาแบบนี้แล้วโยกดู นะอันนี้ตึงอยู่เห็นไหมฮะใช้แรงเยอะมากเดี๋ยวดูผมใช้แรง เห็นไหม นะตึงทั้งสองลูกอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ เนี่ยครับตึงเป่งเลยเห็นไหม ตึงเป่งเลยนะถ้าหลวมนะง่ายนิดเดียวครับ ถ้าท่านอยู่ท่านี้ใช่ไหมแค่ท่านสลัดอย่างเงี้ย ไอ้ลูกหมากเนี้ยมันจะกกแกกกแกกกแกกเลยนะถ้าสลัดแล้วมันกกแกกแกกเลยฮะเสียครับเปลี่ยน เลย วิธีเช็คง่ายๆครับบ้านๆเลย นะแล้วได้ผลดีมากด้วยนะแต่หรือบางทีลูกยางมันขาดเฉยๆช่างว่าอาจจะโยกยังหนืดอยู่ นะอันนี้ก็หนืดอยู่ครับ แต่ลูกยางขาดก็ไปซื้อลูกยางมาใส่ก็ได้ นะเอาของรถญี่ปุ่นมาครอบก็ได้ถ้ามีขนาดเท่ากันแล้วก็เอาลวดรัดเหมือนเดิม นะลูกยางญี่ปุ่นก็ประมาณสักลูกละ20-30 บาท หรือ50 บาทเต็มที่เอา ใส่ของ Honda ก็ได้นะแล้วแต่ ถ้าไปซื้อของมันเลยไม่มีนะเขาจะขายทั้งชิ้นมาแบบนี้เลย คู่หนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาท นะถ้าเบนซ์ก็คู่ละ 3,000 กว่าหรือ 4,000 ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยอันนี้เป็นของ E46 มั้งครับ เป็นของเทียบของเทียบจะเป็นเหล็กแบบนี้ แล้วหัวกะโหลก ลูกหมากมันจะใหญ่ นะแต่ถ้าเป็นของเบนซ์มันลูกนิดเดียวนะเดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ดู นะของแท้เบนซ์ก้านมันจะเป็นอลูมิเนียมทั้งแท่งเลย นะยาวประมาณนี้แหละครับแต่ทั้งแท่งเลยแต่ลูกหมากมันนิดเดียวเอง นะแต่ทนมากมีราคาที่สูงด้วยเพราะนั้นวิธีการหลวมดูหลวมไม่หลวมก็โยกนะใช้มือโยกก่อน ถ้างี้แน่นแน่นแน่นนะแน่น ทีนี้เราก็ไปดูจุดอื่นครับ นะที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับนะก็ไล่ลงไปตามลำดับนะเรายังไม่ต้องไปเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนเบ้าโช้ค นะ หรือเปลี่ยนปีกนกนะถ้าตกหลุมดังไม่ว่าจะหลุมอะไรก็แล้วแต่ตกหลุมดังให้ดูคู่นี้ก่อนเลยเป็นลำดับแรก ดูก่อนนะเผื่อจะ เป็นอะไรที่ง่ายๆแล้วใช้เงินไม่กี่ พันบาทแล้วเสียงนั้นก็จบไปนะครับแต่ถ้ายังไม่เจอปัญหาหมายความว่าลูกหมากกันโคลงมันแน่นนะคุณก็ต้องไปดูที่ปีกนก หรือลูกหมากปีกนก นะครับไต่ลำดับไปเพราะว่าเบนซ์เนี่ยจะเสียบ่อยมาก ถ้าเข้า 100,000 กิโลหรือบางคน 80,000 กิโลก็เสียกันบ่อย นะส่วนมากก็ 100,000 หรือ 120,000 กิโลจะเสียกันเยอะมากในปีกนก คู่หน้า นะครับคือปีกนกตอนล่าง สองชิ้นล่าง นะจะเกิดปัญหาขึ้นนะฮะ แล้วก็ ลูกหมาก หลวม เวลาเรายืนแล้วเรากดที่ฝากระโปรงมันจะอิดอาดอิดอาดอิดอาดนั่นแหละลูกหมากหลวมครับถ้าท่านมีอาการแบบนี้ลองไปกดรถตัวเองดู นะครับถ้าวิ่งไปแล้วมันดังอีดอาดอีดอาดก็เวลาจอดอยู่บ้านครับวิธีเช็คง่ายๆลงมาจากรถครับกดให้รถยุบตัวถ้ามันแอดแอดแอดมีโอกาสเป็นลูกหมากสูงมาก ก็คือลูกหมากปีกนกครับผมให้ดูนะคือตัวนี้ครับ นะก็คือตัวนี้เองลูกหมากปีกนกนะครับ นะของเบนซ์จะเป็นแบบนี้ครับมีตัวโค้งกับตัวตรง อันนี้ของ W205 หน้าตาแบบนี้เลยที่ชอบเสียนะครับนะจุดนี้ก็ชอบเสีย นะครับตัวนี้ฮะก็คือบูชตัวนี้ ลูกยางมันชอบแตกด้านในฉีก นะเวลาเบรกมันกึกกักกึกกักเวลาตกหลุมก็กึกกักกึกกักเหมือนกัน นะครับแต่เวลายืนกดฝากระโปรงแล้วอิดอาร์ดอิดอาร์ดนะหรือเวลาเลี้ยวแอดแอดเนี่ยจะเป็นที่ตัวนี้ครับ นะลูกหมากปีกนก นะเขาเรียกลูกหมากปลายปีกนกก็ได้เพราะว่าลูกหมากปลายปีกนกจะติดอยู่กับดุม ตรงนี้จะเป็นดุมนะฮะ ดุมแล้วก็เป็นลูกล้อนะครับส่วนตัวนี้จะติดอยู่กับ subframe นะครับหรือตัวถังนั่นเองนะครับนะก็ทำหน้าที่อันนี้ตัวงอนะครับด้านหน้านะตัวตรงของเบนซ์ก็จะมีตัวนี้ นะผมเอามาให้ดูตัวอย่างนี่ครับตัวตรงก็แบบนี้ครับ W205 เห็นไหมมันก็ตรงจริงๆเดี๋ยวผมให้ดูอย่างเนี้ยฮะมันตรงจริงๆเห็นไหมมันเป็นตัวตรง มันเป็นเส้นตรงเนี้ยเขาจึงเรียกว่าตัวตรงนะครับส่วนตัวนี้ตัวงอ เห็นไหมมันโค้ง เขาจึงเรียกว่าตัวงอแล้วตัวงอเนี่ยจะมีซ้ายกับขวาด้วยนะครับนะต้องดูให้ดีมีซ้ายกับขวา มีเป็นข้างของมันนะ ด้วยโครงสร้างเป็นอลูมิเนียม นะบูชตัวนี้ครับที่ผมจะมาพูดวันนี้ นะครับบูชตัวนี้สามารถถอดอัดเปลี่ยนได้ในกรณีที่ลูกหมากตัวนี้มันไม่หลวม ช่างเขาเจอหลวมตัวนี้เขาอาจจะซื้อบูชมาใส่ก็ให้ระวังให้ดี นะครับจากประสบการณ์ที่ทำมา บูชลูกหนึ่ง700-800 บาทเอง เขาอาจจะคิดเราลูกละ 2,500 ก็ได้ นะครับแต่อัดไปได้พักเดียว บางคันวิ่งไม่เกิน2 อาทิตย์เลย บูชมันขยับตัวพอขยับตัวดังอีกแล้วครับวิ่งกลับมานะอันนี้ผมเคยเจอแล้วนะลูกค้าให้ซ่อม safe ก็หาวิธีการช่วงแรกๆหลายปีแล้วล่ะซื้อบูชมาอัด ว่าจะ save ลูกละ700-800 บาทสรุปว่าต้องกลับมาแก้งาน นะต้องซื้อยกชิ้นครับถึงจะจบ นะอันนี้เป็นข้อมูล นะท่านไหนที่มีการเชิญชวนต้องถามช่าง 2,500 3,000 เนี่ยเปลี่ยนหรือเปล่า หรือว่าอัดบูชเอา ถามเขาให้ดีท่านไหนที่ขับเบนซ์นะผมเจาะมาที่เบนซ์เลย W204 W205 W207 W212 นะครับถามก่อน อัดหรือเปล่าราคานี้คือราคาอัดหรือมันมายกเส้น นะถ้าเขาบอกอัดไม่เอา นะให้มายกเส้นนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูว่าถ้าอัดแล้วจะเป็นแบบไหนเพราะว่าไอ้บูทตัวที่อัดเนี่ยครับ เส้นรอบวงมันเนี่ย มันไม่เป่งตัวแน่นเหมือนโรงงานนะโรงงานมันจะอัดมาด้วยกรรมวิธีที่ได้มาตรฐาน ความแน่นมันจึงเกิดนะครับนะมันสวมเนี่ยครับมันแน่นมากนะจนลูกยางตัวนี้ฉีกแตกหรือปีหรือกระทบกันบ่อยๆ เสียงดังกึกกักกึกกักมาเป็นปี ไอตัวบูทตัวนี้ยังไม่ขยับเลยครับยังติดอยู่กับเสื้อโครงของปีกนกเลย นะก็คือมันจะอยู่กันคนละฝั่งเท่าๆกันแบบนี้ครับเห็นไหมสัดส่วนมัน ความหนาเท่านี้อันนี้ก็ความหนาเท่านี้ เห็นไหม ถ้ามันหลวมเมื่อไหร่ไอตัวโครงเนี่ยมันจะออกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็ไปกระทบ subframe ครับเวลาเบรกมันกระดังกึกกึกกึกไปกระแทกฮะเพราะอลูมิเนียมมันกระทบกับเหล็ก นะอลูมิเนียมกระทบกับ subframe ที่เป็นอลูมิเนียมก็อลูมิเนียมเจอกันก็ดังกระแทกกึกกึกกึกเวลาเราเบรกเพราะนั้นตัวนี้นะมีการลักไก่กันเยอะ นะอยากได้ของถูก ก็ต้องโดนซ้ำสอง นะครับ นะเส้นนี้ก็ถ้าแท้ก็ 4-5 พันก็จ่ายไป OEM 3,000 กว่า 2,000 กว่าก็ว่ากันไปตามยี่ห้อตามเกรดก็ยกเส้นไป นะมีของ TRW ก็มีครับของตานกก็มีหลายยี่ห้อมาก เพราะนั้นให้ท่านเลือกเอา นะแต่ถ้าท่านพอมีสตังค์ให้ซื้อแท้ไปเลย ทนกว่า นะครับนะเพราะด้านในเนี้ยมันจะเป็น มีน้ำมันอยู่ด้านในด้วยเป็นยางและมีน้ำมัน ถ้าเกิดว่ามันมีการรั่วนะครับไอ้น้ำมันตัวนี้จะหยดลงออกมานอกตัวบูทเลย เพราะนั้นของแท้มันจึงป้องกันซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก มันคือตัวหนึ่งที่ซับแรงสั่นสะเทือนทำให้เบนซ์เนี่ยเวลาขับเนี่ย เวลาตกหลุมเนี่ยมันถึงนุ่มนวล นะแรงสะเทือนไม่ค่อยวิ่งเข้าตัวเก๋งเท่าไหร่ นะครับมันก็เขาเรียกเกิดความนุ่มนวลเนี่ยการรถญี่ปุ่นเนี่ยพูดง่ายๆมันมีความแตกต่างเพราะมันบูทมันลูกใหญ่นี่เอง แล้วในตัวบูทเนี่ยมันมีของเหลว มีน้ำมันนะที่คอยไปกั้น นะเพื่อดูดซับแรงสั่นสะเทือนระหว่างที่ล้อเนี่ยปะทะพื้นถนน ล้อก็ส่งแรงมาหาดุม นะดุมก็ส่งแรงขึ้นไปหาโช้ค นะ ดุมก็ส่งแรงวิ่งเข้าหาปีกนกด้วยเหมือนกันเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวคั่น ถ้าไม่มีตัวคั่นนะแรงสั่นสะเทือนก็จะวิ่งจากลูกล้อวิ่งเข้า ดุมวิ่งเข้าปีกนกวิ่งเข้า subframe ทำให้ตัวถังในสั่นได้ ในห้องเก๋งจะรู้สึกมีแรงสั่นสะเทือนในกรณีที่ตกหลุม ถึงแม้ยางรถเนี่ยมันจะ soft มันจะนุ่ม มันจะเป็นแรงกระแทก นะแล้วก็ ส่งแรงกระแทกเป็นช่วงเป็นช่วงกันเข้ามาทำให้ในห้องเก๋งเนี่ยรู้สึกไม่นุ่มนวลเพราะฉะนั้นเบนซ์เนี่ยมันมีบูทที่ใหญ่มันจึงนุ่มนวลนะไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ BM นะรถยุโรปนะการระบบรองรับน้ำหนักมันค่อนข้างโอเคทำมาได้ดี แต่ก็ต้องแลกมาซึ่งราคาที่แพงนะครับนะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวนอกนะท่านดูไว้ตัวงอเนี่ยเสียกันบ่อยมาก ส่วนตัวตรงเนี่ยไม่ค่อยเสียน้อยมากจะเสียก็ต้องลูกหมากตัวนี้แหละครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยเปลี่ยนเพราะลูกหมากตัวนี้เห็นไหม เห็นไหม มันหลวมแล้วเนี่ยเอามือสะกิดมันก็ เห็นไหมไม่มีความหนืดแล้ว นะข้างในก็จะเป็นเบาะพลาสติกเบาะไฟเบอร์ นะกึ่งพลาสติก นะเมื่อมันหมดอายุแล้วมันจะหลวมคอนพอหลวมคอนจระบีมันหมด มันก็เบียด เมื่อมีน้ำหนักล้างกดเวลากดรถมีน้ำหนักเวลาเราไปกดที่แก้มรถมันจะดังแอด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 นะเพราะมันหมดคุณสมบัติแล้ว นะถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนใช้งานไปนานๆมันจะเขย่าจนกว้างรูนี่เคว้ขึ้น ในที่สุดก็อาจจะหลุดได้ในกรณีที่เราตกหลุมแรงๆหรือวิ่งมาด้วยความเร็วๆสูงๆแล้วเจอบ่อใหญ่ๆมันอาจจะเกิดการเคลื่อนแล้วก็หลุดออกมาได้ เพราะฉะนั้น อาจจะเกิดอันตรายได้เพราะเกี่ยวกับระบบ ควบคุมล้อหน้า มันอยู่ที่ปีกนกล้อหน้า ซึ่งถ้าตัวตรงเนี่ยมันหลุดมันก็ยังมีตัวโค้งเนี่ยรับอีกตัวหนึ่งเพราะว่าลูกหมากสองตัวนี้มันยึดอยู่กับเสื้อดุม นะแต่ก็อย่าให้มันเกิดดีกว่า มันจะไม่หลุดพร้อมกันสองอันหรอก นอกจากซวยจริงๆนะรถคันไหนที่ดังแล้วไม่ยอมเปลี่ยนขับอยู่นั่นแหละโอกาสตัวนี้มันหลวมไม่เปลี่ยนขับไปตัวนี้หลวมยังไม่เปลี่ยนวิ่งไปขึ้นคอสะพานอาจจะหลุดเลยก็ได้ล้อแบะเลย เกิดอันตรายก็ได้ถึงชีวิตนะอันนั้นก็ต้องแจ้งกันไป นะเป็นช่วงนะครับอันนี้ของ W205 เหมือนกันส่วนตัวนี้แตกยาก นะที่ยึดกับ subframe นะครับ นะอันในเนี่ยแตกยาก นะส่วนอันนี้ยึดกับโช้คครับโช้คอัพ ข้างในนี้ก็จะเป็นบูตตาเหลือกนะมันจะเอี้ยวได้ นะมันจะเอี้ยวปรับทิศได้ตรงนี้ก็จะเป็นขาของโช้คที่จะต้องมาใส่ นะโช้คก็จะตั้งแบบนี้ อันนี้ยึดกระดุมไว้อันนี้ก็ลูกล้อ เวลาตกหลุมมันก็ขยับ ขยับอันนี้ก็ดันโช้คขึ้นไป นะก็ตามลำดับเลยครับนะผมมีมาให้ดูสัก4อันมั้งครับวันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนี่ฮะนี่งานหนึ่ง อันนี้ของ W213 นะก็เป็นตัว E แหละเบนซ์ E นะเห็นไหมมันก็จะโค้งเยอะกว่าเขาเห็นไหม นะส่วนอีกรุ่นหนึ่งมันโค้งน้อยกว่าเห็นไหม นี่โค้งน้อยกว่า อันนี้205ครับ W205 ส่วนอันเนี้ย W213 นะครับ นะก็อยู่ในตัว เครื่อง274แล้วมั้งฮะ นะตัว E นะครับนี่ฮะโค้งแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้ฉีกเปลี่ยนเพราะตัวนี้ฉีกบูทฉีกครับตัวนี้ยังแน่นอยู่ เนี่ยฮะ ยังพอได้อยู่ นะแต่ก็ เกือบหลวมแล้วครับ นะแต่คันนี้ที่เปลี่ยนเพราะว่าบูทตัวนี้ฉีก นะบูทตัวนี้ดังอ๋อโทษทีครับโทษทีครับบูทตัวนี้ไม่ฉีกครับ ผมจำผิดคันนะนี่ฮะบูทยังดีอยู่ตัวนี้ครับ จำได้แล้วรถคันนี้เป็นลูกค้าเราล้อหน้าขวานี่ฮะ น่าจะขวาแหละครับ ถ้าจำไม่ผิดนะหน้าขวา นี่ฮะ มีสัญลักษณ์อยู่ฮะ RE เนี่ย ขวาจำได้นะตัวนี้ดังนะ เวลาเลี้ยวแอดแอดเวลาตกหลุมแอดแอดแอดเวลาเลี้ยวเวลาจะถอยรถนะแอด เวลาเลี้ยวขวาแอด นะดังเฉพาะตอนเลี้ยว แต่วิ่งไปก็ดังเป็นบางช่วงถ้าขับช้าๆได้ยินชัดเลยแอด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 อย่างเงี้ย นี่เลยตัวนี้นี่เพราะมันหลวมอยู่เนี่ย นะโอเคนะครับ ใกล้หมดเวลา58นาทีแล้วนะผมไม่ให้เกิน15นาทีเลยไปแล้วทีนี้ไฮไลท์นะตัวสุดท้ายที่ให้มาดูนะครับ ตัวนี้เอาลงก่อนครับนะตัวตรงกับตัว งอเยอะ ตัวนี้ครับ บูทตัวนี้ที่พูดมาสักครู่นี้ครับ นะที่ผมบอกอัดแล้วมันหลุดก็คือนี่ครับ เอาตัวอย่างมาให้ดูนี่ครับมันหลุดแบบนี้เลยครับ เห็นไหมมันหลุดแบบนี้เลย เวลาอัดใช้แท่นอัดกดนะครับไม่ได้ใช้ค้อนตอก แต่เวลารถมันเคลื่อนนะมันมีแรงยื้อ พอเกิดแรงยื้อมันหลวมครับ นะเหมือนมัน ไม่ได้ผ่านกรรมวิธีความแน่น ขนาดที่มันฟิตพอดี มาจากโรงงานแบบอันเนี้ยของโรงงาน มันก็นิ่งฮะใช้จนเสียมันก็บูทก็อยู่ตรง center กลาง แต่อันเนี้ย เป็นลูกที่เราซื้อมาแล้วอัดนะลูกละ700 บาท800 บาทเห็นไหมฮะยางยังดีอยู่เลย ยางข้างในยังดีอยู่ครับไม่แตกไม่ฉีกเลย นะแต่ตัวบูทเนี่ยไส้ในเนี่ย มันเลื่อนออก นะทำให้ตัวนี้ไปเบียดกับ subframe เห็นไหมฮะมีรอยเบียดอยู่นี้ เวลาตกหลุมก็ดังอีดอาด เวลาเบรกก็เอียด กึกกึกเอียดกึกอยู่อย่างเงี้ยฮะนะลูกค้าเลยวิ่งกลับมาสรุปว่าไม่ถึง2 อาทิตย์ นะเลยเอามาเป็นข้อมูลให้ท่านดู นะนับจาก ที่ผมทำวันนั้นไปที่ลูกค้าบอกให้ save นะ เราก็ไม่ได้ save อีกเลยหลังจากวันนั้นนะยกชิ้น ถ้าไม่ยกชิ้นก็ไม่เปลี่ยน ก็ไม่ทำนะครับถ้าบอกทำไม่ได้ นะเราก็ไม่ซื้อมาอีกเลยเพราะว่าปัญหามันเกิด นะ ใช้ได้ไม่ทนจริงๆนะครับนะนี่ท่านดูไว้ แต่เวลาช่างอ่ะเขาซื้อมาบางอู่นะทำมาแบบนี้ผมทิ้งไปแล้วนะ ก็เจอว่าอัดมาเหมือนกันคิดมา 2,500 2,700 ก็มีแต่เรารู้แล้วบูทอัด เพราะว่าเสื้อโครงเก่าบูทใหม่อย่างเดียว แล้วลูกค้าก็เอาบิลมาให้ดูว่าเพิ่งไปทำมาบูทตัวเนี้ย เพิ่งเปลี่ยนเป็นแต่บูท เราก็เลยเก็บข้อมูลไว้เพราะนั้นนะเห็นสมควรนะครับซื้อยกชิ้นครับแบบนี้ครับนะท่านไหนที่ เคยเจอปัญหาแล้วคงเข้าใจดีนะวันนี้เป็นไฮไลท์นะครับก็จะได้รู้กัน ไปนะในกรณีท่านที่ขับBENZนะครับก็เป็นข้อมูล จะว่าเชิงลึกก็ได้เพราะไม่มีใครบอกท่านหรอกนะตามอู่ นะครับเขาก็ มีกำไรก็ว่ากันไปอันนี้เราไม่รู้นะแต่ละอู่บริหารงานไม่เหมือนกัน นะครับส่วนยี่ห้อของไต้หวันจ๋านี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไงให้เลือกเป็นของตัวเกรด OEM ที่เขาใช้กันอยู่ทั่วโลกแล้วกัน ไม่ TRW ก็ตานก ก็ได้แล้วแต่ นะครับแต่ขอให้มีการรับประกันจากอู่ด้วยว่าเปลี่ยนในรับประกันเท่าไหร่ นะกี่เดือน6เดือน3เดือนก็ว่ากันไปแล้วแต่เกรดของ นะแล้วแต่ตัวอู่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น แท้ห้างเนี่ยส่วนมากปีหนึ่งเขารับประกันสบายอยู่แล้วเพราะไงก็เลย นะเพราะรถที่มาเนี่ยที่แตกแบบนี้ นะครับดังเนี่ยก็จะดังก็ 120,000 กิโลยังไงก็เลยปีอยู่แล้ว 100,000 โลเนี่ย นะยังไงก็มี2ปีอยู่แล้วให้ขับ ทุกวันเลยแบบแท็กซี่เลยก็ได้ นะแต่สัญชาตญาณมนุษย์เนี่ยเจอหลุมก็ต้องหยอด ทางต่างระดับก็ค่อยๆเบา นอกจากเป็นบางคนเท่านั้นที่ลูดไปเลยถลุงรถไปเลย ช่วงล่างมันก็ช้ำ นะไอ้อย่างนี้ต้องเตรียมเงินไว้เยอะๆนะซ่อมทีนึงก็ 4-5 หมื่น 4-5 หมื่นต้องเตรียมไว้เยอะๆแต่ท่านไหนที่ขับแบบ ปกติมนุษย์เราปกติ รีบในบางครั้ง นะส่วนครั้งที่ไม่รีบก็ไปตามสเต็ป ก็จะอยู่ได้นานมากบางคันนะฮะ มาหาผมเนี่ยรถ 180,000แล้วเนี่ยช่วงล่างนิ่งกิ๊บเลยแน่นปึ๊กเลยไม่มีขาดเลย ไม่กิโล 180,000แล้ว ทั้งให้รู้ประวัติอยู่เห็นไหมเพราะนั้นเกี่ยวกับผู้พฤติกรรมของผู้ขี่โดยตรงเลย นะครับเป็นหลักเลยพูดง่ายคุณภาพของรถมันดีอยู่แล้วเพราะมันมีสถิติอยู่ นะครับขอฝากไว้เท่านี้นะฮะบูธให้ดู ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับยังไงช่วยกดให้ผมด้วยหากท่านถูกใจคลิปนี้แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมช่างปื๊ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ